อ่ะ มาดู เอส เค สองร้อยครับ รุ่นแปดนะครับ ตักดิน ทำไรครับ ตอนนี้ก็น้ำก็โดนไล่โดนบีบ เข้าไปอยู่ บริเวณกลางแล้วนะ แล้วก็เอาดินไปถมครับ เพื่อนก็จะเห็นระดับหลักครับอยู่ไกลนู่นนะครับ แสนกว่าคิวครับงานนี้ เราปีนขึ้นมาอยู่บนยอดกองดินเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ สูงมากครับ อ่าเดี๋ยว คันนี้โหดๆก็เจาะมาแล้วครับ ฟันขุดก็เจาะมาแล้วครับ <laughs> โหดจริงครับใช้งานคันนี้ครับ เน้นงานหลวงครับ เจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ ของรุ่นแปดครับ ตัวสุดท้ายของรุ่นแปดนะครับเครื่องยนต์ฮีโน่ครับ ก็ตักไปด้วยนะครับแล้วก็จะดันน้ำไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำไม่ซึมเข้ามาบริเวณข้างในครับ แต่ว่าถ้าฝนตกนี่โอ้ ไม่เหลือครับ ครับ ช่วงล่างมีแต่ดินมีแต่โคลนเต็มเลยนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ทำให้ เหล็กสึกหรอนะครับก็คือพวกดินพวกโคลนนี่แหละ ที่มันเกิดการ ขัดนะครับขัด ขัดกับเหล็กสีกับเหล็กครับ แล้วน้ำหนักอัดของเหล็กเนี่ยมันมันก็จะเยอะครับ มันก็เลยทำให้มันเสื่อมมันสึกหรอง่ายนะครับ ยิ่งไปใส่จระบีนี่โอ้ย ยิ่งติดดีครับ นะฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ก็ เลิกการแล้วครับนี่เก็บรถขึ้นที่สูงสักหน่อยครับ ซ่อมบำรุงรถไปด้วยนะครับช่วงเย็นช่วงเช้าก็จะได้ลุยงานต่อครับ อ่า สวัสดีครับ